สวัสดีครับแม่บัวครับ
สวัสดีครับเอฟ
ค่
ผม
ซีแฟนช่อง
ะ
มา
ของจันตรงเต็งพารวย
นะพร้อมด้วยช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับ เด้อ
นี่มันมาก
เมื่อนี้โอกาสดีนะครับ แม่บัวกับพ่อท้องใสมายาม ปู่เยี่ยมได้โอกาสก็ทายทันทีแหละครับ เอ้าแม่บัวคือเดี๋ยวนี้รู้สึกอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ ถึงยายังเหรอวะกินยายัง
<laughs> บ่ได้กินยาหยัง
คือออกมาสู้หม่องหม่องไหนเนี่ยออก
ไล่หมาหนีเลยโอ้ยหมาก็อยู่ออกคุก
เราจะเว่า
หนี
อ้าวแม่บัวเขาทบทวนกันก่อนเนาะ
จ้ะ
งวดก่อนละ
ไล่หมาออกแม่
งวดก่อนละเขาไปทายทำกันอยู่หน้าจานเนาะ
จ้ะ
แม่บัวฝันกับแม่จ้อยแข่งกัน
<laughs>
แม่บัวละฝันว่าถอนงอกเงินวะ
จ้ะ
สองหัวบ่
แม่น
โอ้ยเจ้าหน้าสิวะ
เนาะ <laughs>
คอยไปถอนผมงอกไอ้ผู้เฒ่า
เออ มันบ่ มันบ่แม่นผู้เฒ่าแหม
ที่มันผู้สาวบ่
มันรุ่นเดียวกันหมู่
สองหัวเขาก็ตีกันอยู่ว่าสองหกบ่
จ้ะ จ้ะ
หกสองสองหก
คนคนสองคนเนาะ
เออหรือว่าหรือว่า
ตีหัวหกซั้นดอก
หรือว่าสองเก้าเก้าสอง เขาก็แปลกันอยู่นี่เนาะ
เออ แม่น
แม่นบ่
จ้ะ
เออฝันเพิ่นเสียน เพิ่นเสียนเสียงไว้อย่างสั้นละฝันหมกเม็ดไว้อย่างสั้นละ แต่ว่ามันก็ออกอืมก็ถือว่าผ่านเนาะแม่บัวเนาะ
พลาด พลาด พลาดแต้มหนึ่ง <laughs> ฮะ
บ่พลาดได้แม่ ถือว่าแม่บัวฝันแม่นจริง
บ่
เออมันได้เลขสี่ตัวคือสองหกหกสองสองเก้าเก้าสอง
เออเก้าหก
อืมเพราะเพราะว่าสองเอาหกกับเก้าสลับกัน
หกสี่นำเนาะ
เออตัวเดียวกัน
เออ
มันปีนกันอืม
อืม
มันปีนกัน
มันเอาหัว มันเอาหัวขึ้นเด้เนาะหก
อืมเอา
เออเอฟ
หก
ซี แฟนช่องผู้ใดติดตามช่องก็คงสิเห็นนะครับผม มานี่ทั้งด้านแม่จ้อยกับฝันกันว่า
ไม่จอยกับฟันนี่กัน
ฝันว่าเขาโจมน้ำมาซะนั่นว่า เฮ้ยน้ำสิท่วมเขาแล้วไปโจมมันขึ้นซั่น
แม่น เนาะ
อืม
บ่ตีน้ำตีน้ำ
อ่าคันน้ำท่วมเขาเขาก็เก้าวะ
ก็ตีให้อยู่มัน
คันโจมขึ้นสิบ่เก้าหนึ่งเก้าสองบ่วะ
อืม เนาะ
เอามือโจมบ่แม่จ้อยวะคันมือโจมก็ไปเก้าหาแล้วนี่โว้ย
<laughs> เนาะเก้าห้าก็ถูกอยู่เนาะ
จะเป็นเอาหลายโตกันยังวะ
เก้าหากันตี
เก้าห้าก็ถูกอยู่เนาะ
ก็ถือว่าแม่จ้อยฝันผ่านเนาะ
อืม
จ้ะ
อ่ะมื้อนี้มาพ้อกันพอดีละแม่บัวฝันแล้วบ่ครับผม
แม่บัวงวดนี้บ่ได้ฝัน
เอ้า
แต่ว่าได้เลขตัวแนวทางมาอยู่
เอ้า ที่ได้ตัวใดล่ะ
มาฝากเอ เอฟซีอยู่จ้ะ
ตัวใดล่ะครับผม
ไอ้เลขเมื่อวานนี่ไปพ้ออั่นอยู่ต้นไม้เนาะ
อืม
ไปเห็นอยู่ในต้นไม้ก็สามสองนี่ล่ะ สามสองแปด
เอาโชว์ได้บ่โชว์ได้บ่อันไปเห็น
โอ้ บ่ได้เขียนไว้
โชว์ในกล่องเอา
บ่เห็นดอกในโชว์ของมัน
บ่เห็นดอกมันมืดเนาะ
อืม
เอาเอาได้
อ๋อบ่บ่บ่เห็น
ลองมึง
บ่เห็นพ่อ
เออ
ต้องเขียนมา
เออ
เอาปากกามาเขียนเด้อ
เอาสต็อปไว้
สาม
เอาละครับมาชมตัวเลขกันละครับ เพิ่นไปเห็นจะจะอยู่ต้นไม้นะครับอยู่วัดดงนาเพิ่นนะครับผม สามสองแปด มาสั่น สามสองแปดเอา เอฟ ซี แฟนช่องติดกลับก็ได้เด้อเป็นสามแปดสองก็ได้ คือมีสี่สองแปดแล้วครับเอาปู่เยี่ยมเขียนลงนะครับสี่มันใกล้กัน เพราะว่าอาจารย์ตรงเตียงเพิ่นให้หลักร้อยสามกับสี่ว่าอาจารย์
สามกับสี่อ่าสามกับสี่
อ่าอาจารย์ตรงเตียงว่าหลักร้อยมาที่สามและสี่ว่าสันงวดนี้ว่าสัน งวดก่อนเราให้หากับหนึ่งเข่าของเราอยู่เด้อ เออ เขานึ่งบ่อาจารย์
เขาหนึ่ง
เขานึ่งนะเราให้หากับหนึ่งงวดนี้สามกับสี่มาตัว
เขาหนึ่ง
คันได้เลขสองโตมาก็เอาสามกับสี่ใส่เลยท่านปู่เยี่ยมเลยเขียนสามสองแปดสี่สองแปดนะครับผม เอาแม่บัวยังบ่ทันได้ฝัน แต่ว่าไปพ่อของจริงมานะครับ จากวัดดงนาเพลิน อ่าได้มาจากหมองใดหันแม่บัวเล่าได้บ่
ได้จ้ะ
ไปเห็นจังได
ดงหน้าเพิ่น
อืม
เห็นอยู่ต้นไม้
อืม
แม่บัวเคยได้อยู่หัน
โอ้งวดเลย
งวดงวดอันหาสะ หาหาสามเนาะหาสาม
อืมมาสามเป็น
เออสองหาสามเออเออแมนแมนแมน
ก็ได้เอามาให้อัน มาหาตรงเตงเมียเราก็ซื้อก็ได้อยู่บ่
เขาเป๊ะ
เขาเป๊ะเลย
อืม งวดนี้เราไปซ่องมึงอีกไปเห็นอีก
งวดนี้ไปเบิ่งกันหน้าทามาโศกบ่ซั่น
เออ
ก็เลยเห็นตัวบันสามตัวตรงตรง
เออ สามตัวตรงๆ เอา เอฟ ซีแฟนช่อง
อืม
นำตัวเลขนี่ไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงนะครับเด้อแผงใดก็สร้างหยิบให้บัดนะครับ เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ขึ้นฮอดแม่บัวน้ำเนี่ย นะครับผม
แม่บัวพันฝัน
อืม
ทุเทียมันอืมตั้งเทียกับฝันช่วงช่วงเลขใกล้สิออก
อืม
ตอนนี้ยังบ่ฝันแต่ว่าไปเห็นจ้าๆเลยนี่
เฉพาะฝันนี่เขาต่อเนื่องกันยังงวดครับ
เขาถ้าฝันเขาต่อเนื่องเป็นหกเจ็ดงวดเลยจ้ะ
หกเจ็ดงวดเนาะงวดนี้ยังมาฝันเนาะ
จ้ะ
เออเอา
งวดว่าหันกับฝันผิด
เออ
ถ้าว่าเพิ่นว่าบ่ผิด <laughs> เอาหัวลงเนาะ
เออ
เอาหัวลงถ้ามันเอาหัวขึ้นก็สองเก้าคักๆเลยเนาะ
เออบ่ผิดแต่เขาเปียกันถืออยู่
<laughs>
อืม นะ เอฟ ซี แฟนช่องก็ สิติดตามแม่บัวอีกในมือใกล้ๆมือหวยออกนะครับผม เออก็สิไปคุ้มแล้วฝัน ได้ได้ละงวดนี่ ลกงอกอีกจะ ยี่สิบแปดหัวร้องมึงด้วย <laughs> อาจารย์มีว่ามีหยังว่ากับ เอฟ ซี แฟนช่องบ่ว่าในเจ้าก็ได้
เห็นแต่ข่อยเว้าหลายติ
บอก บอกบ่เก่งครับไม่ได้
เออ
ทายโหลด
<laughs>
บอกบ่เก่ง ถ้าให้มักนี่ก็
อาจารย์
มักอยู่เรียกตัวนี้แต่ว่ามันมันคนละทาง
มักกะจัดมา ไม่มักกะ
จับจับทางคนละทาง
ตัด
เออ
ทิ้งจ้ะ
อืม
กลับได้ครับผม
อืมรับได้
อืม
ถ้ามักมักตัดตัดเด่นสองประตูเอานั่นเอาไว้เอาเอาแปดไปเลย
เอาแปดยั่ง
แปดย่างมาเลยแปดลักสิบย่างมาเลย
เออ
ก็ใส่เอาพวกนั้นละใส่มัน
เป็นแปดสองได้บ่
แปดสองแปดสามแปดสี่แค่นั้น
เออ เออ
สี่แปดแปดสี่กลับได้แต่พวกอื่น กลับบ่ได้
เออ
แปดสองแปดสามแปดสี่กลับกับสี่แปดแค่นั้น
อ่ะสำนั่นละ
บ่หลายหาง
ขอบคุณแม่บัวหลายๆครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาให้มีความสุขความเจริญมีเงินมีทอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมทั้ง เอฟ ซี นะครับเด้อเงินอย่าขาดมือผู้ใดก็ได้สุผู้สุคนนั่นละปู่เยี่ยมอำลาพาจากครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กดสีแดง